สวัสดีครับพี่วันนี้ มีนำเสนอหนึ่งคันนะครับ yamaha TZM นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ภาษีขาดเกิน รถจอดนานนะครับ ควันเยอะหน่อยนะฮะดูภาพรวมๆเลยนะครับ รถสวยนะครับหม้อน้ำดีนะฮะไม่รั่วครับไฟหน้าติดนะครับไฟหน้าติด นี่นะครับ ดูฝาหม้อน้ำนะฮะดู นี่นะครับ อ่านี่นะ เขียว โอเคให้ดูนะฮะ เอกสารชุดโอนครบครับภาษีขาดเกินนะฮะ ศูนย์แปดเก้าครับสี่เจ็ดเก้าหนึ่งหกแปดสี่ครับพงลำลูกกานะครับ yamaha TZM นะฮะ นี่นะครับ ถังใสนะครับ ถังใสนะครับดูรวมๆนะครับ ไฟท้ายไม่แตกนะครับ แม็กยังสวยอยู่นะครับ มีไม้นะฮะมีไม้ รถน่าใช้นะครับรถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับรถจอดนานนะควันเยอะนิดนึง นะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ย้ำนะฮะศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ครับ นี่นะครับ ต้องเก็บสีนะฮะเก็บสีนิดนึงซื้อเฟรมมาใส่ก็โอเคแล้วนะครับคันนี้ โอเคครับขอบคุณครับ